ผมอะ ได้ ขอความเป็นธรรมให้น้องคนนี้ที่เกิดอุบัติเหตุรถชนที่หน้าวัดกระทิงลาย อ่าแล้วรถดังกล่าวเนี่ยหนีรถเบนซ์ สีบอลทองหนีออกไปแล้วก็ ผมไปติดต่อ ทางโรงพัก แล้วโรงพักเขาบอกให้รอก่อนแล้วผมก็เลยไปเอา แฟลชไดรฟ์ไปยื่นที่เมืองไปเปิดกล้องดูก็พบเห็นรถแต่ไม่เห็นป้ายทะเบียน อ่าแต่ทีนี้ผม ขอปริ้นมา เพื่อหาความยุติธรรมให้ให้กับหลาน ผมจึงร้องสื่อมาให้ความช่วยเหลือจาก พ่อแม่และหลาน ทุกๆคน ขอความเป็นธรรมด้วยครับใครที่ขับรถที่มาชนเด็กให้มามอบตัวเลยครับ
แล้วทางตำรวจเขาว่าไงครับ
ทางตำรวจเขาบอกให้รอครับ ทางตำรวจเขาบอกให้รอ รอไปก่อนแต่ทีนี้ผมรอไม่ได้ครับเพราะศพเด็กตั้งอภิอภิธรรมอยู่ที่วัดกระทิงลายแล้วผมต้องการอยากได้ความเป็นธรรมให้เร็วที่สุดเพื่อจะเผาศพเด็กครับนั้นศพเด็กเผาไม่ได้ครับเพราะผมไม่เผาในเมื่อเรื่องยังไม่จบครับ
แล้วชิ้นส่วนที่ว่า มันหลุดอยู่ที่เกิดเหตุมีอะไรบ้างครับ
มีกระจกมีกระจกข้างขวาครับอยู่กับตำรวจ
เอามาที่ค่ะที่อะไหล่รถอ่ะ
กระจกข้างขวาอยู่กับตำรวจครับ
อะไหล่รถอ่ะ
แล้วก็กันชนด้านหน้าที่ผมถืออยู่นี่ครับ เป็นหลักฐาน
เป็นของรถอะไรเรารู้ไหม
เป็น
รถเบนซ์ครับ
นี่นี่เรานี่ก็คือเป็นญาติกับทางผู้ตายใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นญาติกับทางผู้ตายครับ
ทางพี่สาวจะพูดอะไรหน่อยไหม
พูดไปที่แอนขอความเป็นธรรมหน่อย
ขอความเป็นธรรมให้กับน้องค่ะ ถ้าว่าไม่ ถ้าว่ายังไม่มีความยุติธรรมก็จะไม่เผาน้องค่ะ จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็คือตอนนี้คือแพทย์ระบุว่าไงฮะ
หัวกะโหลกแตกจ้ะ
เกิดอุบัติเหตุที่ศีรษะอย่างรุนแรงค่ะ
อย่างรุนแรงแล้วก็เรา ก็ตอนนี้ก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ มา
ดำเนินการให้
ดูแล
มา
มา
มาสอบสวน
ดูแล
จ้ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เอาศพมานี่มีตำรวจมาดูไหม
ไม่เคยมีค่ะ
ไม่มีครับ
กี่วันแล้ว
สองวันค่ะ
วันนะครับ
ตั้งแต่วันที่เก้า วันวันที่สิบไปรับศพ
ไม่มีใครมาดูเลยไม่มีใครมาสนใจเลย
แล้วต่อจากนี้จะทำยังไงต่อถ้าเกิดว่าเรื่องยังไม่คืบหน้าคดียังไม่คืบหน้า
ถ้ามันไม่คืบหน้าก็กะจะเคลื่อนย้ายศพจะ ไปประท้วงที่หน้าศาลากลางเมือง แล้วก็หน้าอำเภอ
บางละมุง
บางละมุงจ้ะ
คิดว่าเราจะเคลื่อนย้ายไปวันไหนครับ
ถ้าพรุ่งนี้เรื่องยังไม่ดำเนินการไปได้ ก็เป็นประมะรืนนี้
ถ้าร้อยเวรไม่
ถ้าร้อยเวรไม่มาดูแล ไม่มาให้ความยุติธรรมกับเรา
ร้อยเวรชื่ออะไรคะ
นายมโนดจ้ะ มโนด มโนดแต่นามสกุลเราจำไม่ได้ เป็นร้อยเวร แล้วเขาก็พูดว่ามีใครมาถามสอบถามเขาอยู่เขาเคยว่าถ่ายรูปไว้ตรงเกิดเหตุ